โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมช่องคลิป darkoverlord นะครับผมคุยในเกม palworld อีกเช่นเคยนั่นเอง วันนี้ก็มาในคอนเทนต์หาเมล็ดเนาะพันธุ์พืชของเกม palworld ทั้ง 7 ชนิดนั่นเอง เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะผมมีเบอร์รี่นะผม มีข้าวสาลีนะ มีมะเขือเทศ ผักกาดมันฝรั่งแครอทและหัวหอมนะผม ซึ่งจะหาได้จากไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผม เพราะว่าช่วงหลังนี้มีบทบาทในเรื่องของอัปเดตมาใหม่เนาะเรื่องการ ตกปลาหรือทำเหยื่ออะไรต่างๆซึ่งค่อนข้างใช้เยอะขึ้นนะ โอเคเราไปหากันเลยนะผมว่าจุดไหนบ้างนะ จุดแรกเนาะก็ เขาเรียกว่า เบอร์รี่นะผม ก็อยู่หมู่บ้านเล็กๆนะหาซื้อง่ายนะผม ก็ในตาม map ก็หาได้แบบทั่วไปเลยนะ ในแบบ map เริ่มต้นนะผมหาได้ทั่วไปพาวก็จะเป็น ตัวแมวนะผมหาง่ายมาก แต่ใครไม่อยากหานะผม ก็มาจุดตรงนี้ได้เลยนะหมู่บ้านเล็ก เรามาซื้อที่พ่อค้าเล่นะผมนี่ พ่อค้าเล่จะขายเบอร์รี่นะผมนี่ใช้ประมาณ3ชิ้นนะก็ 1,500 มั้ง ข้าวก็ซื้อได้นะครับผม นี่50 บาท อันนี้100นะก็ใช้300ก็ซึ่งไม่แพงนะผม โอเคแต่ข้าวสาลีผม มันมีตัวมอนกับอยู่นะผมเลยไม่ซื้อนะสำหรับคนงบน้อยนะ ก็ซื้อแค่ เม็ดเบอร์รี่เข้าไปนะผม จุดต่อไปนะผมเป็นหมู่บ้าน ชาวประมงนะ หมู่บ้านชาวประมง จุดนี้นะผมเนี่ยหมู่บ้านชาวประมงไกลปืนเที่ยงนะ โอเคครับก็ มาซื้อที่ NPC ตรงนี้เหมือนเดิมนะผมเป็นตัวสีแดงพ่อค้าเล่เนาะ จุดขายก็ มี2อย่างเนาะเมล็ดมะเขือเทศเนาะใช้มา3ชิ้น600 บาท อันนี้เมล็ดผักกาดมีโอกาสดับเหลือผมเลยก็ไม่เอานะครับ หรือใครจะซื้อไปเลยก็ได้นะหาง่าย จุดต่อไปจะเป็นจุดศูนย์รวมของเมล็ดเผ่าพันธุ์ พืชต่างๆนะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงแถบ ตรงนี้นะครับผม เนาะจะมีบอสระบิดมีตรงวับด้านขวานี่ครับผมเขาดอยต่ายนะครับผม เขาดอกต่ายยอดเขานะ ซึ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราลงมาแล้วเราเจอ พาวนะครับหรือ จัดการได้เลยนะ ซึ่งพาวแรกก็นี่ครับเป็นตัว นี้เลยนะ นี่นะ ฆ่าไปเลย โอกาส drop ก็เป็นหนีเมล็ดข้าวนะ drop ไป ได้ฟรี จากนั้นก็ มาที่ พาวตัวนี้นะ นี่เห็นไหม จัดการแล้วผมสังหารหมู่ ตรงนี้ก็มีโอกาส drop นะครับผมนี่เม็ดข้าวสาลีมีแครอทผักกาดเห็นไหม เราไม่ได้ซื้อเลยนะ ก็เก็บไปเลย จุดตรงนี้จะมีผึ้งด้วยนะซึ่งมัน ตัวไม่ใช่ผีไม่ใช่ผึ้งเป็นผีเสื้อเนาะ แต่เหมือนไม่ออกมาให้เรานะแต่ก็อยู่เกาะแถวนี้นะ ที่จริงจุดนี้ผีเสื้อมีนะผม โอเค ก็ฆ่าให้หมดนะ โอเค ก็เก็บ ดูว่าโอกาส drop ออกอะไรบ้างนะ มันจะหายากของเรื่องผีเสื้อนิดนึงนะครับ เรามาดูของกันว่าตอนนี้เราได้ไปเท่าไหร่แล้ว มีเบอร์รี่เราไปซื้อมานะนี่มะเขือเทศเราซื้อมา นี่ข้าวสาลีนี่แครอทนี่โอ เคก็ประมาณนี้เนาะ มาดูว่าเราขาดอะไร ขาดแค่หัวหอมนะผมซึ่งหัวหอมมาจากผีเสื้อนะเดี๋ยวเราไปหาตามหาผีเสื้อกันเลยนะ ที่จริงจุดนี้ก็ผีเสื้อเกิดอยู่แล้วนะแต่ว่า ตัวมันไม่ออกนะ ก็น่าจะไกลพอมั้ง ผมให้มันดับใหม่นะ นี่ไงเห็นไหม ผีเสื้อออกนะ โอกาสดับหัวหอมหัวหอมเห็นไหมปุ๊บ ออกทันที ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะผมเนี่ย เบอร์รี่ ข้าวสาลีนะผม เมล็ด มะเขือเทศ ผักกาด ฝรั่งแครอทแล้วก็หัวหอมแล้วก็ครบ7ชนิดพอดีนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่และมือเก่าด้วยนะโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display.
This is
War with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on.